จากแบรนด์น่าเกลียดสู่แบรนด์น่าซื้อ Crocs ทำได้ยังไงไปฟังกันครับรองเท้า Crocs นะครับเริ่มต้นมาจากการใช้บนเรือ หรือบนชายหาดนะครับและชื่อแบรนด์นะครับเขาได้แรงบันดาลใจมาจากจระเข้เพื่อต้องการสื่อถึงความใส่ง่ายกันน้ำและใช้งานได้หลายโอกาสนั่นเองครับซึ่งเรื่องหน้าตาดีไซน์ของมันนะครับแน่นอนว่ากลายเป็นเรื่องที่เคยโดดเด่นมาแล้ว แต่มันกลายเป็นในทางที่แย่นะครับทุกคนเพราะดีไซน์ของ Crocs นะครับแน่นอนว่ามันเป็นรูระบายอากาศทั่วรองเท้าแถมวัสดุยังเป็นพลาสติกด้วยนะครับทุกคนมันเลยทำให้รองเท้าแบรนด์ Crocs นะครับถูกวิจารณ์อย่างหนักนะครับว่าเป็นหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่แย่ที่สุดโดย Time Magazine นะครับแต่ Crocs ก็ไม่ได้กลัวนะครับผมคือต้องบอกเลยนะครับว่า Crocs นะครับยอมรับตัวตนในความแปลกนั้น และ Crocs นะครับก็ได้หยิบสิ่งนี้นะครับกลายมาเป็นจุดแข็งของแบรนด์ด้วยเพราะ Crocs นะครับเขาได้เปิดตัว Jibbitz หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับว่าชามตกแต่งบนรูของรองเท้านะครับคือให้ทุกคนที่ซื้อรองเท้า Crocs ไปนะครับสามารถ custom รองเท้าของตัวเองได้นั่นเองครับผมซึ่งสิ่งนี้นะครับมันช่วยปลุกรองเท้าที่เคยมองว่าน่าเกลียดกลับกลายเป็นรองเท้าแฟชั่นได้นั่นเองบวกกับในช่วงโควิด -19 คือผู้คนนะครับอยู่บ้านมากขึ้น และมองหารองเท้าที่แบบใส่ง่ายใส่สบายใช้ได้ทุกวันนะครับนั่นแหละครับมันเลยเป็นเหตุผลที่ Crocs นะครับมียอดเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วนั่นเองและไม่เพียงเท่านั้นนะครับ Crocs นะครับยังไป collab กับเซเลบริตี้และแบรนด์หรูอีกมากมายเลยนะครับมันเลยทำให้ Crocs นะครับกลายเป็นส่วนหนึ่งของ pop culture อีกด้วยนี่เลยครับผลลัพธ์ของแบรนด์ที่เชื่อมั่นในจุดยืนของตัวเอง และกล้าทำในสิ่งที่คนมองว่าผิดพลาดให้กลายเป็นโอกาส แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม TEENGUU นะครับถ้าคุณรัก sneaker